น้องแพรจัดเปลี่ยนช่วงล่างให้ใหม่ด้วยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ จัดเปลี่ยนเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของปีกนกนั่นเองค่ะล้อโตๆใหญ่ๆให้เหมาะกับชุดแต่ง wide body ของเราค่ะ น้ำหนักเบามากๆ เหมาะกับการขับขี่นะคะเราผลอนุมัติเพียงไม่เกิน ห้า วันนะคะ พี่ๆก็จะได้รับรถดีๆเท่ๆแบบนี้ไปส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ เรียกได้ว่าออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ การันตีคุณภาพแล้วก็เป็นโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศ ห้า ปีซ้อน สวัสดีค่ะ แพรฟอร์ดพรีเมียมค่ะสำหรับ อี พี นะคะน้องแพรนำความพรีเมียมนะคะมาในรูปแบบของการตกแต่งรถยนต์ค่ะสำหรับวันนี้มี trick ดีๆในการตัดสินใจซื้อรถยนต์แต่ง wide body นะคะนำมาฝากกันติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะน้องแพรวค่ะนำเทคนิคดีๆนะคะในการตัดสินใจซื้อนะคะพี่ๆท่านไหนกำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดนะคะและก็กำลังตัดสินใจอยู่ค่ะว่าการตกแต่งรูปแบบไหนดีที่จะตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์มากที่สุดนะคะแล้วก็ดีไซน์เท่ๆแบบนี้มีความอินมีความเอาอะไรบ้างน้องแพรนำมาฝากกันแล้วนะคะสำหรับคันนี้เลยนำมาฝากกันในรุ่น Ford Ranger XLT กระบะสี่ประตูของเรานะคะวันนี้นำเกียร์อัตโนมัติมาฝากกันนะคะมูลค่าของเขาเพียง เก้าแสนสองพัน บาทเท่านั้นนะคะพร้อมชุดแต่งเท่ๆรอบคันแบบนี้เลยเรียกได้ว่ารุ่น XLT ของเรานะคะเป็นกระบะที่สุดคุ้มนะคะมีความคุ้มค่าระบบรักษาความปลอดภัยครบถ้วนนะคะมาพร้อมกับการขับขี่ที่ดีด้วยนะคะพร้อมกับชุดแต่งอ c เซสซอรี่ที่ตกแต่งมากมายให้กับคุณลูกค้าแต่ละท่านแบบนี้น้องแพรจะพาไปชมรอบคันเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากตัวเครื่องยนต์กันก่อนเลยนะคะเครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะคะให้กำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวค่ะมีระบบรักษาความปลอดภัยมาให้ครบครันเลยนะคะระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพของรถยนต์นะคะพร้อมกับระบบป้องกันการพลิกคว่ำหรือว่า อาร์ โอ เอ็ม มีตัวเริ่มต้นแบบนี้ไว้ให้แล้วนะคะสำหรับ XLT แล้วก็ accessory ที่ตกแต่งให้เพิ่มเติมนะคะแพรจะพามาดูกันชัดๆเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นการตกแต่งชุดแต่ง wide body เป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ wide body นะคะ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ จะมีสไตล์ที่เป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบนี้ พี่ๆ checklist ให้ดีนะคะเป็น wide body ต้องมีความกว้างของตัวรถออกมาจากตัวรถนะคะ สามถึงสี่ นิ้วแบบนี้เช็คในใบเสนอราคาหรือว่า list ที่ได้นำเสนอจากที่แต่ละท่านให้ดีๆอีกทีนึงนะคะสำหรับคันนี้เป็น wide body นะคะมีกระจังหน้าขนาดใหญ่ระบายความร้อนได้ดีนะคะเชื่อมต่อไฟเป็นไฟขนาดเล็กให้สามตำแหน่งนะคะพร้อมกับไฮไลท์ของเขานะคะที่เป็นตัวกันชนด้านหน้าตัวนี้ติดตั้งกันชนด้านหน้าที่เป็นไฟใหม่เป็นไฟ แอล อี ดี ห้า จุดกันเลยทีเดียวค่ะ ทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นตัวนี้เป็นทั้งไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ไฟหรี่ด้วย เห็นโดดเด่นแล้วก็ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ด้านหน้าแบบนี้เด่นมากๆเลย แล้วก็น้องแพรวค่ะ เปลี่ยนโฉมไฟให้ใหม่ด้วยนะคะ เป็นไฟมัสแตงเต็มระบบเลยค่ะ จะประกอบด้วย สาม ส่วนนั่นเองค่ะ ไฟคีบฉลาม สาม คีบนะคะ ไฟ Daytime Running Light ตัวนี้จะให้การเลี้ยวเป็นสเต็ปการเลี้ยวเลย แล้วก็ไฟลูกแก้วด้านในนะคะ เป็นลูกวงกลมนะคะ เป็นคมกลมแบบนี้หรือว่าเป็นเหลี่ยมสามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะคะ เรียกได้ว่าโดดเด่นเท่แล้วก็สปอร์ตมากๆเลยนะคะ สำหรับคันนี้ค่ะ แน่นอนค่ะจะทำให้รถดูดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ดูลุยมากกว่าเดิม น้องแพรจัดเปลี่ยนช่วงล่างให้ใหม่ด้วยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวน้องแพรจะพาไปต่อกันที่ช่วงล่างบ้างนะคะ ว่าช่วงล่างมีติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ มาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ยกสูงถึง สอง นิ้วนะคะน้องแพรจัดเปลี่ยนเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของปีกนกนั่นเองค่ะ ปีกนกติดตั้งเป็นปีกนกของ Profender นะคะ เพื่อเสริมความแข็งแรงของปีกนกมากกว่าเดิมนะคะ ตัวนี้ค่ะ พาไปชมด้านล่างเลย เสริมความแข็งแรงให้กับตัวรถยนต์นะคะ ความเป็นจริงแล้วถ้าเรายกสูง สอง นิ้ว เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนปีกนกก็ได้นะคะ เอาอยู่แน่นอน แต่ว่าตัวนี้เพื่อเสริมความแข็งแรง และไม่ให้ปีกนกเดิมของเรานะคะ งอตัวเพราะเราติดตั้งล้อที่เป็นล้อโตขนาดใหญ่ ยี่สิบ นิ้วแบบนี้นะคะ การเปลี่ยนปีกนกถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกว่า แล้วก็เสริมความแข็งแรงกว่านั่นเองค่ะ แบบนี้เลยนะคะอ่ะแล้วก็น้องเพชรจะพาไปต่อกันเลยค่ะ มาที่ชมกันที่ล้อแม็กยางบ้างนะคะสำหรับล้อแม็กยางนะคะ ติดตั้งเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นิ้วนั่นเองค่ะ เป็นสไตล์ออฟโรดนะคะออฟเซ็ตตัวนี้จะลบไปถึง สี่สิบสี่ นิ้ว สี่สิบสี่ กันเลยทีเดียวค่ะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นั่นเองค่ะ ล้อโตๆกว้างๆแบบนี้เป็นยาง เอ็ม ที นะคะ หรือว่ายาง mud terrain นะคะ มีศักยภาพในการลุยออฟโรดที่ดีเยี่ยม เกาะดินนะคะ กุยตะกุยดินได้ดีด้วยนะคะ แบบนี้เลย ล้อโตๆใหญ่ๆให้เหมาะกับชุดแต่ง wide body ของเรา ตอนนี้นะคะแพรอยู่ที่ห้องโดยสารของ Ford Ranger XLT นะคะนำเกียร์อัตโนมัติมาฝากกันเลยนะคะ ขอเน้นย้ำอีกรอบนึงนะคะ เป็นมูลค่าของเขาจะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทเท่านั้น น้องแพรจะพาไปดูความคุ้มค่าแล้วก็ความพรีเมียมภายในตัวห้องโดยสารกันนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มจากตัวเครื่องยนต์กันก่อนเลยนะคะ ตอนนี้น้องแพรเปิดสตาร์ทรถแล้วนะคะ กุญแจของ Ford นะคะ เป็นกุญแจ Immobilizer นะคะ มีระบบรักษาความปลอดภัยอยู่ในตัวกุญแจเดียวกันด้วยนะคะ เรียกว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีระบบรักษาความปลอดภัยจากลูกกุญแจด้วยนะคะ ล็อกประตูทุกบาน แล้วก็ปลดล็อกเพียงจากประตูฝั่งคนขับได้เท่านั้น ประตูบานอื่นๆก็จะล็อกนะคะ ตัวนี้ป้องกันการโจรกรรมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะเออน้องเพชรจะขอเริ่มจากตัวพวงมาลัยบ้างนะคะสำหรับพวงมาลัยของ Ford นะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าทุกรุ่นแล้วนะคะ มีน้ำหนักเบามากๆน้องแพรหมุนแบบนี้เลยนะคะ เน้นย้ำนะคะ ช่วงล่างน้องแพรเปลี่ยนเป็นล้อโตขอบ ยี่สิบ แล้วนะ แต่พวงมาลัยยังให้น้ำหนักเบาแบบนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าการขับขี่จะ smooth มากๆ แล้วก็ควบคุมการขับขี่ได้ดีมากเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าขับด้วยความเร็วนะคะ อาจจะมีการสั่นสะเทือนที่พวงมาลัยบ้างเล็กน้อยนะคะ นั่นคือพวงมาลัยค่ะ เขากำลังรับน้ำหนักอยู่นะคะ แล้วก็จะหน่วงตามความเร็วทำให้ระบบการขับขี่ของเราปลอดภัยมากกว่าเดิมนั่นเองค่ะ และนี่คือส่วนหนึ่งนะคะ มา น้องแพรมาต่อกันที่พวงมาลัยด้านข้างนะคะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นระบบ Entertainment ทั้งหมดนะคะ มีสั่งการด้วยเสียงด้วยนะคะ เป็นภาษาไทยนะคะ และฝั่งขวามือจะเป็นระบบควบคุมการขับขี่ทั้งหมดนะคะ ตั้งค่าจากหน้าจอของเราได้เลยนะคะ แบบนี้เลยอ่า โอเค เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ โหมดขับขี่เข้าเกียร์แบบนี้ได้เลยเป็น หก speed นะ แล้วก็มีโหมดขับขี่แบบสปอร์ต เข้ามาที่ตัว S ก็จะขับขี่แบบสปอร์ตได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ ขอมาต่อกันที่หน้าจอบ้าง หน้าจอเป็นหน้าจอขนาดทัชสกรีนนะคะ ขนาด แปด นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้เลยนะคะ เปิดเครื่องเสียง หรือว่าค้นหาอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ได้จากหน้าจอของเราเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลยนะคะ พร้อมกันนี้ค่ะในหน้าจอของเรานะคะ มีระบบรักษาความปลอดภัยที่เชื่อมมาด้วยนะคะ นั่นก็คือระบบช่วยโทรฉุกเฉินอัตโนมัตินะคะ หากพี่ๆเชื่อมต่อบลูทูธกับหน้าจอของพี่ๆแล้วนะคะ หากเกิดอุบัติเหตุนะคะ หรือว่าระบบตัดจ่ายน้ำมันทำงานค่ะ ระบบจะโทรไปที่หน่วยแพทย์ฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า นะคะ จะทราบตำแหน่งของรถยนต์นะคะ ที่เกิดอุบัติเหตุทันที และจะมาช่วยดูแลความปลอดภัยของทุกๆท่านได้ทันท่วงที เน้นย้ำต้องเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ โทรศัพท์ไว้ที่หน้าจอไว้ให้สมบูรณ์นะคะ ระบบนี้ถึงจะทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ มาต่อกันที่ด้านล่างบ้างนะคะ ด้านล่างจะเห็นได้ว่ามีช่องชาร์จไฟด้วยนะคะ เป็นจุดชาร์จไฟนะคะ เป็นหัว ยู เอส บี นะคะ ให้สองตำแหน่งเลยนะคะ พร้อมกันนี้ค่ะ ด้านปุ่มตรงนี้นะคะ จะมีปุ่มนะคะ ช่วยป้องกันการลื่นไถลด้วยนะคะ ตัวนี้ที่น้องแพรแจ้งไปนะว่ามีระบบขับขี่ ระบบนี้ค่ะจะทำงานอยู่แล้วนะคะ ปกติเลย แต่ถ้าพี่ๆกดหรือแบบนี้ค่ะ ตัวนี้เขาจะเหมือนเป็นยกเลิกการทำงานของเขานะคะ ให้เขาระบบทำงานไปปกติไปเลย นอกจากว่ารถเราติดลมต่างๆนะคะ เราก็ถึงจะกดปุ่มนี้เพื่อคลายส่วนต่างๆออกไปนะคะ จะได้ขับขี่ได้ดีกว่าเดิมด้วยนะคะ ตัวนี้อ่ะภายในห้องโดยสารเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังทั้งหมดนะคะ interior ดูดีแล้วก็เรียบมากๆเลยนะคะ เหมาะกับการขับขี่มากๆเลย Headroom แล้วก็ Legroom กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ภายในเพดานตัวห้องโดยสารจะเป็นสีเทาอ่อนตัวนี้นะคะ อาจจะเพิ่มความสว่างในการขับขี่มากกว่าเดิมในห้องโดยสารด้วยนะคะ ตัวนี้เก็บงานเรียบร้อยมากเลย ภายในดูดีแล้วก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ Ford Ranger XLT ค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่ตกแต่งเพิ่มเติมความพรีเมียมให้กับคุณลูกค้าของน้องแพรวนะคะ น้องแพรวมีติดตั้งกล้องบันทึกหน้าและบันทึกหลังตัวรถยนต์ไว้ให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยเชื่อมต่อกับด้านหน้าของรถยนต์นะคะ และก็ภายในจอเดียวกันนะคะ จะมี จอที่เป็นกล้องมองหลังไว้ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ record แล้วก็บันทึกไว้ให้ในตัวเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่มเติมความปลอดภัยและก็ความพรีเมียมให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านค่ะ มาต่อกันที่ด้านท้ายบ้างนะคะ ด้านท้ายถูกปรับเปลี่ยนโฉมไฟท้ายใหม่นะคะ เพื่อเพิ่ม detail ของตัวไฟมากกว่าเดิมนะคะ คันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าไฟดูเท่มากๆเลย ขอบไฟ แอล อี ดี ด้านท้ายของเรานะคะ เป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะสอง step แบบนี้เลยทำให้ไฟดูโดดเด่นมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็โคมของกรอบนะคะ เป็น smoke clear สีดำแบบนี้ด้วยค่ะทำให้รถดูสปอร์ตมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ กาบฝาท้ายน้องแพรเปลี่ยนให้ใหม่พร้อมกับติดตั้งสปอยเลอร์ของด้านกาบฝาท้ายด้วยนะคะ ด้านบนจะมีสปอยเลอร์เพื่อตัวนูนออกมาแบบนี้นะคะ ให้ body ของตัวรถล้อไปกันทั้งหมดเลยนะคะ พร้อมกับกาบฝาท้ายที่เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ทำฟอนต์ FORD แบบนี้เลย เรียกได้ว่าโดดเด่นมากๆนะคะสำหรับกันชนด้านท้ายนะคะ เป็นกันชนท้ายเดิมของรุ่น XLT ของโรงงานอยู่แล้วนะคะ เรียกได้ว่าเรียบๆแบบนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่ง detail แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์กันเลยทีเดียวค่ะสำหรับกล้องมองหลังนะคะ ตัวนี้น้องแพรซ่อนกล้องไว้นะคะ ติดตั้งไว้ให้เพิ่มเติมด้วยนะคะ ตัวกล้องตัวนี้ก็จะมอนิเตอร์จากกล้องบันทึกหน้าแล้วก็บันทึกหลังที่เป็นอ c เซสซอรีเพิ่มเติมที่ติดตั้งให้กับคุณลูกค้าของน้องแพรวนะคะสำหรับทั้งหมดนี้นะคะ เป็นชุดแต่ง wide body เรียกได้ว่าเท่แต่ดูดีนะคะ เรียบๆเน้นการใช้งานนะคะล้อโต American style แบบนี้ หากพี่ๆท่านไหนกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ดีไซน์คันนี้เป็นอีกหนึ่งคำตอบแล้วก็แนะนำมากๆเลยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ค่ะ น้องแพรถูกจัดแต่งให้กับพี่ๆทั้งหมดแล้วนะคะ มอบไปเลยค่ะมูลค่าเพียง เก้าแสนสองพัน บาทเท่านั้นนะคะ หากพี่ๆท่านไหนเป็นสายแคมป์สายลุยออฟโรดหรือกำลังมองหารถใช้งานสำหรับครอบครัว รถใช้งานสำหรับธุรกิจส่วนตัวของท่าน คันนี้เป็นคำตอบความคุ้มค่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะนำมาฝากกันครบถ้วนแบบนี้ หากพี่ๆท่านไหนกำลังตัดสินใจอยู่ หรือมีข้อมูลสงสัยเพิ่มเติมนะคะ สามารถไลน์นะคะ มาหาน้องแพรวได้หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ น้องแพรวจะรีบตอบกลับให้เร็วที่สุดนะคะ และก็ยินดีค่ะนำความพรีเมียมมอบให้กับทุกๆท่านนะคะ นิดนึงค่ะสำหรับการซื้อรถออนไลน์นะคะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลแล้วนะคะ ปัจจุบันค่ะพี่ๆทุกๆท่านนะคะ สามารถช้อปปิ้งนะคะ ดูแคตตาล็อกนะคะ จากการถ่ายรูปนะคะ หรือว่ารีวิวของน้องแพรวนี้ค่ะ แล้วก็ capture นะคะ ส่งไลน์มาหาน้องแพรวค่ะ เลือกได้เลยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลน้องแพรวจะส่งข้อเสนอให้กับพี่ๆทุกๆท่านในออนไลน์เท่านั้นเลยนะคะ ดูจากทางไลน์ confirm จากทางไลน์ได้เลยค่ะ หลังจากนี้นะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ จากธนาคารหรือไฟแนนซ์นะคะ ไปหาพี่ๆถึงบ้านเลยนะคะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ไปรับเอกสารไปเซ็นเอกสารถึงบ้านในวันและเวลาที่แต่ละท่านสะดวกด้วยนะคะ หลังจากนี้ค่ะเราผลอนุมัติเพียงไม่เกิน ห้า วันนะคะ พี่ๆก็จะได้รับรถดีๆเท่ๆแบบนี้ไปส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ เรียกได้ว่าออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ การันตีคุณภาพแล้วก็เป็นโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศ ห้า ปีซ้อน Ford Showroom Auto Gallery ปทุมธานี สามารถเช็คข้อมูลได้เลยนะคะ การเงินทั้งหมดนะคะ โอนเข้าบริษัททั้งหมดปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ พี่ๆท่านไหนกำลังตัดสินใจอยู่สามารถเลือกน้องแพรว ฟอร์ดพรีเมียม เป็นคำตอบของรถยนต์เท่ๆแบบนี้ได้เลยนะคะสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ท่านไหนตัดสินใจแล้วเลือกหาน้องแพรวได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ